จนว่าบ่ได้นึ่งฮอดข้าวย้อนกบ โอ้ยกับสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องยามเช้าพี่น้อง ฝนตกหนักคือเก้ามื้อนี้คืนนี้เทลงมา ทึ่นทึ่นพี่น้องเอ้ย วันนี้สเลมน้อยก็สิไปไอ้นั่น สิไปเอากบพี่น้องเอ้ย กบมันตกลงไปในบ่อแท่งน้ำที่ขุดไว้ เพิ่นขุดไว้เนาะในบ่อสเลมน้อยเอาดอกไม้ไปไว้เลยตัวหน้าเพื่อนสเลมน้อยได้ยินแต่เสียงห้องอบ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 อยู่พี่น้องเอ้ย พวกสเลมน้อยย่างไว้เบิ่งดอกไม้สเลมน้อยกล้าไว้ผัดไปเห็นกบ ก็เลยว่าสิไปเอาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สิไปเอากบก่อนพี่น้องเอ้ยสิเอาไม้คันไดไป ไปก่ายลงแล้วก็เอานี่สิย่อไปเลยนี่ นั่นได้สิพี่น้องเอ้ย เอามาแจวได้พี่น้อง <laughs> อยู่ไปกินไปแนวนี้แล้วพี่น้องเอ้ย ได้กบก็กินกบได้เขียดก็กินเขียด ได้อึ่งก็กินอึ่ง ได้แมงขนูนก็กินแมงขนูน <laughs> ได้ขี้กระปอมก็กินขี้กระปอม ว่าสลัมน้อยเพิ่นอยู่พูนกับลูก เพิ่นเข้าไปก่อนละ อึ๊บ มันก็พี่น้องเอ้ย ป้ากระหกบ่ได้ทางเพิ่นเพิ่นบ่ได้ทางสุ แต่กี้พากันมาทางเลยแต่กี้ เอาคันไดไปก่อน เอาคันไดได้ อ้าวมันอยู่ขอบนอกพู มันสิเอาได้บ่ละบาด ไปพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งนำกันสิเอาได้หรือบ่มันมันมันสิเอาคันบันไดลงบ่ได้พี่น้องเอ้ย มันอยู่ทั้งข้างท่อ คันโตสเลมน้อยสิลงได้อีกอะ ได้อยู่จะแต่ลงบ่ได้ มันบ่แหลมพุ่นเนาะ เล็กแหลม ว้านี่ดอกไม้สลามน้อยกำลังโป่ง กำลังเกิด โอ้สวนมันเพิ่น สบายดี
อันนี้
อะตะไอ้ลามาเบิ่งกบ
เล่นนี่แต่เพศ โตชับปีเลย
ที่ใด
นี่
ยับไปบ่เห็น มันอยู่ข้างบ่อพี่น้องมัน เออผู้
เด็กนี่แต่เพศ
พอมันห้อง ไม่เงากับมีแตกตายเลยหรือยัง
ยังแล้ว
มันมันบ่เห็นมันอยู่หลุมผู้กล้องก็ยังบ่เห็น อันนี้ให้พี่น้อง เออสิเอาแนวใดได้ยินแต่เสียงห้องอบอบอบอยู่ เพลงน้ำพี่น้องเอ้ย คุดเพิ่นคุดแล้วลงไว้แต่ว่า เอาคันไดลงแล้ว เบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ
มาเอาเทเข้าหัวมันก็ดึงขึ้นมา
โอ้ยแต่ว่ามันสี <laughs> มันสีเสเลนเข้าหัวมันนั่นแหละ เบิ่งเบิ่ง
เล็กลวดก็ได้
อย่าออกอย่ามาเหยียบอันนี้จะนอนฮะ
เลยเลยอยากลงเพียงอันนี้กะ
อย่าอยากลงอันนี้กัน
จะเอาลงได้
ลงลองเบิ่งก่อน อย่ามาเหยียบอันนี้ด้วยฮักไป
มีเงาดิ
ตาย ฮะตัวโหดขนาดพี่น้องสิลงเอากบบัดนี้ ปีนคันไดก็บ่ได้ ลงข้างๆมัน ลงได้อยู่บ่พี่น้องเอ้ย อย่าแต่มันเจือนกับพอเฮงอย่ามาเหยียบพานี่มันหักเด้อ เออพอดีเปื้อนเบิดกระโตนลงไป เอาหน่อยเนาะ
ต้องหาแนวแทง
อย่าแต่มันโตนนั่นแหละ
ลงไปก็
อะ
บ่ได้ดอก
ไม่เงากับตัวบักใหญ่โห
ติ้งอยู่บ่
จริง
บ่ลงไปนะ มาเอาบักเทวนี่ ไปไว้มันยังสวยนี่
อะไรนะ หาเล็กเทกเอา โอ้บ่ได้ มาเล็กเส้นอยู่เพื่อน เออเอากบเอากบ เอากบไปแจวนี่นะกบใหญ่นี่ กบอยู่หลุมพี่น้องเอ้ย ว่าสิลงเอา ลงก็ได้อยู่มันหัก อันนั้นโพด มันนอนแต่เพบอยู่หลุมพี่น้องเอ้ย <laughs> สิสิ สิคล้องกบโอ้ย มันสิเป็นแนวอยู่ มันสิไปเข้าให้เพิ่น แล้วมันเข้าตีนมันได้ใครละบ่ ของ ของกบมันก็มาสิเต้นไปให้แหละ
มันก็เต้นนะ เนตอยู่หั่นนะ
ยังเงียบอยู่พี่น้องตะเพบอยู่
โอ้ยไม่ได้ครับ มันบ่ตีงจักดิ
ไม่ได้ไม่ได้
ยังเงาไปทางไหนเลย
มันเข้าทางผู้
ฮะ
มันเข้าทางคันได
ต่อคันได
เออมันไปทางนั้นเลย เป็นตัวน้อยเสลียงลงผู้ได้จังได้เจ้าบ่ได้โตเจ้าใหญ่
กบตัวใหญ่นี่
ไปเอาไม้ผู้ อันนั้นผู้น้ำ ไม้เล็กเฮาอยู่เฮือนผู้ ลูกก็จะลงพอลูก
มันบ่มีอันตะนาง
คอย
โอ้ยบ่ได้
มันเป็นอะไร
เสลียง
ก็ออกว่าไม้กาดอยู่ฮะ ตักลงนะ
ยากแท้กบนี่ก็ มาแทงมันเพิ่นว่า
มันก็เออเห็นให้มันแล้วก็หาไม้ขวัดให้มันเล่นเข่าจากครั้งนี้ มันก็เผื่อโทษขึ้นมันก็รุดแล้วนั่น คอย บุเข้าซ้ำฮะ กวบกวบเลยให้มันเต้นขึ้นมาใช่ป่ะได้
เอาจานมาให้หน่อย
เนี่ย ว่าจะได้กินอยู่บ่นะ
ต้องเจาะทางนี้อีก
อ่ะ
เอายากแท้กบตัวเดียวอีกอะ
เที่ยวจนหาวนอนยังบ่ได้กบอยู่เนาะเที่ยว แอมเลย
ลงไปก็เสียเวลาสิแหล้วมันเต้นอ้อมไปอ้อมมาอยู่
จักอะไรไม่คอยเลย บอกว่าให้ไล่ให้ มันไม่เงาก็อยู่ในหันจ้ะ เอากบแต่เฮิงยังบ่ได้จักโตนี่
จ้างก็ก้มก้มได้บ่ก้มบ่ได้
มันไม่เงาก็อยู่ในหันบ่ เด้อเจ้าที่เจ้าทานขออนุญาตเด้อเอากบไปเด้อ เรื่องกล้องให้แน่มันเปิดอยู่บ่
อืม
เห็นอยู่บ่ ได้เลยพี่น้อง
จะได้ตัวหนึ่ง
ได้เลยพี่น้องได้อบอบแล้ว เอ้ยเปื้อนเบิด เลยพี่น้องนี่ อ้าตุ๊เพื่อสิได้กบตัวเดียว
คิดว่าตัวใหญ่เนาะ
เรียกเบิ่งเครื่องตัวบักใหญ่หนึ่ง
เอาไปตัดนู่น
เก็บเอาเครื่อง
เมื่อเมื่อ
ไปเมื่อเมื่อพาไปการไปเวียกไปงานเลย
กบตัวเดียวก็เอายากเอากระดักกระโดด
อันใดที่ไปนี่ก่อนเนาะ เมื่อเมื่อแล้วพี่น้องได้เลยได้เลย อบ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  ได้ยินแต่เสียงห้อง พี่น้องเอ้ย จนเมื่อยหักก็ได้พี่
หกโมงก็
เจ็ดโมง
เจ็ดโมงเท่าไหร่
สี่ เปื้อนเบิดพี่น้องก็ปู๊ตู้ ตะขี้ดิน
โอเคลงเครื่องก่อน
นี่ตะขี้ดิน อบอบนี่เอามาถ่ายรูปน้ำกบนี่ เด็กพี่น้องเอ้ยเด็ก อ่า เดี๋ยวได้กบไปดิ แอบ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 
เลขกบเลขกบมาเลย
แจวกบ ซ้ำสีซ้ำและกบในหนองนะพี่น้องเอ้ย ดังไพ่ไว้อยู่และกะ ไปเอากบผู้ เอ้ยพี่น้องเอ้ยเด้ ได้ลงเอาพี่น้องเอ้ยคันสั้นกับได้ซ้ำ ได้ลงเอาอยู่หลุมผู้ เอาแต่นั่นเอากับได้บ่อยากแทงเพิ่นก็เลยลงไปเอา โดยสำหรับคลิปนี้ชาลำน้อยขอ ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยหนึ่งเข่าก่อน สบายดีเด้อ <laughs> หน้ากับพัดสวย